ครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับแฟนช่องหนองแสง ชาเนล นะครับมาพอพี่พ่อน้องใน แรงของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดือน กันยายนเอ้ยเดือน เดือนสิงหาคมโอ้ยว่าท่านได้ฮอดพี่น้องว่าท่านได้ฮอดเดือนกันสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกน้อง นะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยก็ลุ้นกันเฮือแตกเฮือแตนนะครับทั้งท่าน นายกนะครับอดีตนายกทักษิณเพิ่นก็กลับมาเมืองไทยนะครับ นะครับแล้วก็ อีกกรณีหนึ่งก็คือ ทาง รัฐสภาเพิ่นก็ได้เลือกสรรหานายกก็ได้มาแล้วนะครับนายกว่าที่นายกนะครับแต่แก นายกคนใหม่คนที่สามสิบแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับมื้อนี้แบบแรงของมื้อนี้ก็จะถวายรับบ่แม่นถวายรับเพิ่นว่าหยังล่ะ เอ่อโอ้ย จากพระเจ้าแผ่นดินนะเพิ่นแบบแต่งตั้งนะทรงแต่งตั้งอีหยังประมาณนี้แหละครับ ทรงปรมาไอ้ลงพระปรมาภิไธยนะครับแต่งตั้งเนาะโอ้ผมก็บ่เก่งปานใดถามว่าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยหลายนะสำหรับ เอฟ ซี ก็ได้ นะครับ แต่ว่าการรุ่นกันเฮือแต่งให้เตียนด้วยกันละนะครับสำหรับนายกเพิ่นนะครับเนาะคนที่สามสิบของประเทศไทยหลังจากที่ มีการเลือกตั้งตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับหลายเดือนที่ผ่านมารวมแล้วประมาณจัก นะครับเกือบร้อยมือหรือว่าร้อยมือบ่ประมาณนี้ละนะครับสามเดือน นะครับเก้าสิบมือหรือร้อยมือปะไล่เอารถพี่น้องก็ได้นะครับเนาะ เอามือนี้นะมีแนวทางนะครับของอาจารย์สิงห์เป็นชุดวิ่งล่างเลขล่างนะครับบ่หลายตัวเด้อครับเด้อ ขอมาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสำหรับผู้เก่าใหม่กดติดตามนั่นเองนะครับสำหรับผู้เก่าเฮาก็ กดไลค์กดแชร์นะครับแชร์เข้าไปในเครื่องของเจ้าของนั่นแหละนะครับ แชร์ไปเบิ่งนะครับเอ่อ หรือว่ามีกลุ่มต่างๆก็จะแชร์ไปก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะอ่าก็ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับอ่าเพื่อให้ทางช่องเฮาได้มีแรงแรงใจนะครับที่จะทำคลิป หรือจะนำแนวทางดีๆเด็ดๆนะมาฝากพี่ฝากน้องในคลิปต่อๆไป นะครับเมื่อนี้ มีแนวทางของอาจารย์สิงห์มือว่านนี้แอดกะนำชุดบนไปแล้ว นำเสนอชุดบนนะครับสำหรับมือนี้ นะครับแรงของวันที่ยี่สิบสามนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดกะนำชุดล่างนะครับชุดล่างมาฝากพี่ฝากน้องเฮาได้พิจารณา นะครับ ก็เลขวิ่งเพิ่นกับเขากับหลายๆอาจารย์อยู่เด้โดยเฉพาะทั้งใบเขียวเอ้ยบ่แม่นทั้งใบฟ้านะครับ เพิ่นก็เข้ามาวิ่งตัวเดียวกันนะครับ อ่างวดนี้ ทางอาจารย์สิงห์นะครับเพิ่นวิ่งล่างไปที่แปดกับศูนย์นะครับเลขวิ่งนะครับเนาะแปดกับศูนย์ อ่าเด่นไปที่ แปดนะครับเด่นไปที่แปด นะครับเด่นไปที่แปด ชุดเพิ่นกับบ่หลายนะครับเนาะ อ่า ชุดเลขชุดกับบ่หลายชุด ประมาณสักสามสี่ชุด <coughs> สำหรับดับล่างนะครับดับล่างก็ แต่เพิ่นก็ ดับหลักสิบล่างนะครับเนาะ อ่าดับหลักสิบล่างหมู่บ้านนี้เพิ่นว่าดับหลักหน่วยล่างว่าซั่น <laughs> เออเพิ่นเขียนผิดมาพิมพ์ผิดมานะครับเนาะก็บ่เป็นหยังก็ห่างเที่ยก็ลืมคือว่าเนาะอ่าปากกาการคำนวณการคิดหยังก็ ห่างเที่ยก็คือผมนี่เปิ้นดูขนาดนี้ครับเปิ้นดูเพียงคือเปิ้นดูที่มัน มันมันมันไปไวไหมครับมันไปไว <laughs> มันไปไวก็บ่ว่ากันนะครับเนาะอ่าสี่ตีนนั่งมีผาดนักปราชญ์นั่งมีพังคือว่าแล้วเนาะภาษาหยัง นะครับกับอ่ามนุษย์สองขาเดินดินนะครับก็ย่อมมีผิดมีผาดมีพังบ้างเป็นธรรมดา นะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ของอาจารย์สิงห์เพิ่นนะครับเพิ่นให้เด่นมาที่แปดกับอ่าวิ่งแปดกับศูนย์นะครับ เด่นไปที่ศูนย์แปด ศูนย์แปดสี่แปด นะครับแล้วก็หนึ่งแปดสามแปด นะครับ ชุดร่องก็คือศูนย์สี่ นี่ครับนี่คือแนวทางของอาจารย์สิงห์ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องอ่างวดแรกของของเดือนนะครับพอเดือนสิงหาคมเฮานี่ อ่ามีงวดเดียวที่ผ่านมาคือวันที่สิบหก นะครับ หลังจากนั้นเพิ่นไปออกเดือนกรกฎาคมเมิด <laughs> เดี๋ยวครับก็เลย เดือนนี้เดือนสิงหาคมก็เลยมีมือเดียวสิบหกสิงหานะที่ผ่านมา ก็ออกไปแล้วนะครับนะครับแปด เจ็ดแปดสอง นะครับกับ กับอีหยังล่ะฮะ เจ็ดแปดสองกับ <laughs> ลืมแล้วพี่น้องลืมแล้วแอดก็ได้ <laughs> เออสมองมันคิดหลายอย่างเนาะเออบ่จักสิคิดคำนวณบ่จักสิ เอ่อตามแนวทางมหาเอ่อกับอีหยังกับ อืมลืมเลยพี่น้องลืมมีดีเด้กับหกเจ็ดโอ้ยพี่น้องกับหกเจ็ด <laughs> เออบ่ว่ากันบ่ว่ากันนะครับสมองมันก็เลื่อนเนาะ บ่ว่ากันเนาะ อ่ะเบิ่งจังหน่อยนึงกันแล้วกันนะสำหรับแนวทางของอาจารย์สิงห์วันนี้วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยวิ่ง นับแคปหน้าจอไว้กันเลยนะครับเด้อนับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกวิ่งล่างไปที่แปดกับศูนย์นับเด่นไปที่แปด นะครับจับชุดเด่นนะครับไปที่ศูนย์แปด แปดสี่ หนึ่งแปด สามแปดรองศูนย์สี่ นะครับรองศูนย์สี่นะครับเด้อเด่นที่สุดก็คือศูนย์แปด นะครับนี่คือแนวทางของอาจารย์สิงห์สลับดับล่างนะครับ หลักสิบ ดับหลักสิบล่างนะครับเนาะก็คือแปดเก้าสี่ นะครับสังเกตบ่แปดเพิ่นบ่มีอยู่ข้างหน้า <laughs> เพิ่นเอาไปข้างหลังเพราะว่า คันหลักสิบมันสิเป็นเลขดับประมาณนี้นะครับเนาะ อ่าจะในกาชื่นชอบกับจัดขัดใจกับพานนะครับด้วยแคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์สิงห์เพิ่นงวดวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับชื่นชอบกับจัดขัดใจกับพานนะครับแนวทางแต่ละแนวทาง อาจารย์แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักกะมีเขามีรุดนะครับบ่ว่ากันนะครับบ่ว่ากันเนาะครับเนาะมีเขามีรุดนะครับรุดบังถือเขาบัง สลับภาวะผู้โชคผู้มันกะเด้อครับเด้อบัญชีธนาคารเพิ่นก็ได้นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ สอง แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สามนะไทยพาณิชย์นะครับอยากให้ค่าน้ำฮอนน้ำซ่า นะครับหรือว่าอยากมีน้ำใจนะครับน้ำใจก็ตามหมายเลขธนาคารหมายเลขบัญชีธนาคารนะเนาะของอาจารย์นำพร หรือว่าอาจารย์สิงห์ เฮารู้จักกันในนามของอาจารย์สิงห์นะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับ ยังหลายแนวทางอยู่ดินะครับของเจคำนวณแม่นก็บ่ได้ลงให้นะบ่ว่ากันครับเลขเจคำนวณแม่นก็ได้นะครับแต่ว่าเพิ่นให้มาแล้วสูตรคือยินน้ำแอดนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะลงให้ในมือต่อไปนะคลิปต่อไปอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ของเป็นของอาจารย์สิงห์ก่อนนะครับของใบเขียวของแอดใบฟ้า นะครับก็ยังบ่ให้ลงใบฟ้าครับได้มาแล้วนะครับเนาะอ่ามีมีมีศูนย์ตัวหนึ่ง <laughs> เพิ่นเด่นมา อ่าศูนย์กับหนึ่งนะครับอ่าศูนย์กับหนึ่งแต่ว่าอาจารย์ก่อนอาจารย์อ่าสิงห์นะเพิ่นให้มาศูนย์กับแปด นะครับอาจารย์ได้สีแม่นอาจารย์ได้สี ปังแล้วก็ติดตามกันไปกันแล้วกันนะครับเนาะอ่าขอบคุณหลายสำหรับแนวทางแต่ละอาจารย์นะครับแต่ละสำนักอ่าแต่ละครูบาอาจารย์แต่ละ หม่องแต่ละทีนะที่เพิ่นได้เมตตาทางช่องเฮาได้มานำเสนอกับพี่กับน้องได้ได้พิจารณาได้เสี่ยงโชค นะครับ อ่า ได้เสี่ยงโชคแต่ว่าเลขวิ่งส่วนมากสิเข้าเกือบเกือบทุกๆอาจารย์ได้เลขวิ่งนี้แต่ว่ามันมันได้หน่อยเนาะหนึ่งมันได้หน่อย <laughs> เออสองมาคิดบวกลบคูณหารแล้วเกือบ มีโอกาสขาดทุนสูงนะครับมีโอกาสขาดทุนสูง นะครับ จัง จังเพิ่นว่าอ่าคือจัง บนล่างสินะ วิ่งบนล่างซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย สองตัวนี่เป็นสี่ตัวเด้นะเพราะว่าสองตัวหนึ่งบนสองตัวหนึ่งล่างเนาะเป็นสี่ตัวสมมติว่าตัวละพัน แล้วก็ลงทุนสี่พัน นะครับ อ่าเพราะว่าสองตัวจริงๆเพิ่นให้มาสองตัวแต่เพิ่นว่าบนล่างจังซี่นะครับลงทุนไปสี่พันก็จะได้อยู่ อ่าเวลามันออกล่างนี่ อยู่ตัวพอดี นะครับลงทุนไปสี่พันก็จะได้สี่พันเพราะว่าล่างอยู่บ้านแอดก็จะได้ บาทละสามบาทนะเป็นสี่บาทครับทุน นะครับสำหรับบนนี้ บาทละ บาทละ อ่าสองบาทสามกับทุน คิดพี่น้องก็คิดเบิ่งเอาสีวิ่งคือวิ่งดีอยู่บ้านแอดนี่โอ้อยากขาดทุนอยู่เด้ถ้าสมมุติว่า อ่ามันไปออกบนเพิ่นมาให้มาสองตัวก็จริงแต่ว่ามันไปออกบนนี่ขาดทุนทันทีนะครับ <laughs> แต่ออกล่างไข่ในได้ทุนนะครับเนาะแต่เพิ่นเจาะว่าบนคือบนล่างคือล่างคืออาจารย์สิงห์นี่ครับก็มีโอกาสได้กำไรอยู่ดอก แต่มีโอกาสได้กำไรอยู่ก็ยังศูนย์กับแปดเพิ่นว่าล่างก็เสียวิ่งล่าง อ่าก็มีโอกาสนะเพราะว่าสองตัวเนาะสองตัวก็ลงทุนไป สองพัน สองพัน ถ้าออกมาก็จะได้อยู่ ถ้ามันออกจริงๆ ตัวใดตัวหนึ่งก็จะได้อยู่ อ่า สี่พัน ทั้งทุนลงทุนไปพันสองพันเด้ อ่าบาทนี่ถ้าออกสองตัวนี่ก็จะได้สูงเติบอยู่นะครับ แต่กรณีบนเนี่ยเพิ่นให้มาสามกับสอง ลงทุนไป สองพัน บนเนาะ มันออกมาตัวหนึ่ง นะครับก็สิได้กำไรอยู่เนี่ยคันประมาณนี้นะครับเนาะเอาสู่กันฟังสิดอกพี่น้องอันทางนี้ทางนั้นก็เลยใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่สำหรับน้องนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ให้พี่น้องเฮา มีความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนกันและกันนะครับเราได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขสุขคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ